เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาวินัยกฎหมายเขามีข้อความผิดข้อวินัยอยู่ คืออย่าขยายอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ ที่มันทำให้เกิดความขัดแย้งแล้วกันผมขอร้องสื่อเท่านั้น
มองมองข้อเสนอนายกคนละครึ่งกับท่านประวิตรยังไงครับท่าน
พี่ไปถึงการที่ผู้หญิง
การเสนอ
ค่ะ
คนละ
คนละครึ่ง
ประวิตรนะครับ
ท่านนายกจะสมัครเป็นสมาชิกสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
จะมีความชัดเจนเมื่อไหร่คะ
แล้วมีความจำเป็นต้องเป็นสมาชิกพรรคไหมคะ
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
สวัสดีนะครับบรรดาสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ตลอดจนประชาชนที่รับฟังข่าวสารนะครับการประชุมวันนี้ ก็เป็นการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติครั้งที่หนึ่งประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมีเรื่องที่ให้ที่ประชุมทราบหลายเรื่องนั่นเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ต้องขอรับความเห็นชอบโดยเฉพาะในเรื่องของแผน นะสถานการณ์ รอบบ้านสถานการณ์ในภูมิภาคสถานการณ์ในประเทศอื่น นะที่มีความเกี่ยวข้องนะครับมีผลกระทบกับความมั่นคงของเรานะครับวันนี้ก็ได้มีการพูดคุยหารือในหลายมิติด้วยกันนะครับ ในส่วนที่สองคือเรื่องของการจัดทำแผนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติระยะที่สองของเรา มีการปรับปรุงหลายแผนทั้งในในพื้นที่ทั่วไปในเรื่องของสามจังหวัดภาคใต้ในเรื่องของความมั่นคงทางทะเลอะไรเหล่านี้นะครับอันนี้ผมคิดว่ารายละเอียดต่างๆก็เดี๋ยวให้ท่านเลขาได้ชี้แจง กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในแนวปฏิบัติของเรา อีกประการหนึ่งที่สำคัญวันนี้ก็มีการย้ำเตือนมีการปรึกษาหารือกันในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในช่วงการประชุมเอเปค นะครับอันนี้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ นะทั้งพลเรือนตำรวจทหาร ต้องทำงานประสานกันอย่างดียิ่งสิ่งสำคัญที่สุดผมขอความร่วมมือจากประชาชน ทั้งประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ขอเถอะครับนะขอให้บ้านเมืองเราปลอดภัยอย่าสร้างปัญหาอะไร ให้เกิดขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามผมคิดว่าอันเนี้ย เป็นสิ่งสำคัญที่ประเทศจะต้องเดินหน้านะครับเรากำหนดธีมไว้แล้วก็คือในเรื่องของ เอ่อในเรื่องของ เปิดกว้างเชื่อมโยงและสมดุลสามตัวเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญนะครับทางด้านเศรษฐกิจ แล้วไปถึงในเรื่องของ ความมั่นคงด้านอื่นๆอีกด้วย ผมก็ได้สั่งการย้ำเตือนไปหลายเรื่องด้วยกันรับฟังความคิดเห็นจากบรรดาสมาชิกสภากลาโหม อันเป็นประโยชน์นะครับเพื่อจะปรับปรุงแก้ไขผมขอว่าวันนี้เป็นย่างก้าวที่สำคัญของประเทศไทยในการที่ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศในเรื่องการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว และอีกมากมายนะครับนั่นคือผลจากการประชุมในครั้งนี้ที่เราคาดว่าจะได้รับ ขอร้องขอขอร้องอีกครั้งนะครับขอให้ทุกคนช่วยกันดูแลประเทศของเราให้ปลอดภัยด้วยแล้วกัน นะอย่าอย่าสร้างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและมีผลกระทบนะมันจะทำให้ทุกอย่างนั้นถอยหลังกลับไป ไม่รู้เท่าไหร่นะผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะก็ขอร้องขอความร่วมมือทุกคนมีข่าวสารและชี้แจงก็แจ้งเจ้าที่ทราบนะครับ ขอบคุณนะครับ
แสดงว่าการข่าวมีรายงานเข้ามาใช่ไหมคะท่านถึงได้มี
ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นการเตรียมการเตรียมความพร้อมในเรื่องการวางแผนรักษาความปลอดภัยนะ ยังไม่มีทั้งนั้นนะ
ท่านนายกคะขออนุญาตเรียนถามเรื่องเมื่อเกิดเหตุการณ์เมื่อหลายวันก่อนที่ เค ร้อยล้านเขาบุกไปงาน หนังสือแล้วบอกว่าตัวเองมีระเบิดอันนี้คือเป็นถือเป็นการก่อการร้าย เข้าข่ายการก่อการร้ายไหมคะ
เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาวินัยกฎหมายเขามีข้อทำผิดข้อวินัยอยู่ คืออย่าขยายอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ ที่มันทำให้เกิดความขัดแย้งแล้วกันผมขอร้องสื่อเท่านั้น มีเรื่องอะไรอีกไหม
มีเรื่องยาเสพติดครับท่านนายกอย่างที่อสไปล่อซื้อ
ก็ตอนนี้เขาดำเนินการสอบสวนอยู่ใช่ไหมล่ะเออก็เท่านั้นนะก็รอฟังการสอบสวนของเขา
เรื่องเรื่องอาวุธปืนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็ทำยังไงก็ต้องลงโทษไง ก็ทำไงได้อะสอบสวน ลงโทษ เท่านั้นเอง
เรื่องอาวุธปืนสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะค่ะ
ทำไม
ได้มีการสั่งกำชับใน
ไม่ต้องไปสั่งอ่ะเขาเป็นหน้าที่เขาอยู่แล้วผมก็ติดตามว่ามาถึงไหนอะไรยังไงมันมีความคืบหน้านะครับว่าในการเอามาคืนในการสอบสวนกระบวนการทั้งหมด นะทุกอย่างเนี่ยทุกคนก็ทราบอยู่แล้วประเทศไทยมันไม่ใช่ วันนี้ไม่ใช่เหมือนเดิมอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทุกมาตรการ มันก็ขึ้นอยู่ความเข้มงวด ขึ้นอยู่ความซื่อสัตย์สุจริตของเจ้าหน้าที่ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แล้วก็ประชาชนต้องมีมีความร่วมมือตรงนี้ด้วยนะ ผมไม่โทษใครนะทั้งหมดนี่คือการแก้ปัญหา เรื่องความมั่นคงความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินแบบองค์รวมทุกคนต้องร่วมมือกันทั้งหมดนะ โอเคนะครับขอบคุณครับ
มองมองข้อเสนอนายกคนขึ้นกับท่านประวิตรยังไงครับท่าน
พี่ไปถึงการที่ผู้หญิง
การเสนอให้เป็นคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ประวิตรนะครับ
ท่านนายกจะสมัคร
เรื่องสมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
จะมีความชัดเจนเมื่อไหร่คะ
แล้วมีความจำเป็นต้องเป็นสมาชิกพรรคไหมคะ
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น